มาคืนนอน ได้ยินเสียงน้ำพอได้หนาวน้ำอ่ะ เป่าเลยหนาวน้ำอ่ะได้ยินเสียงน้ำอ่ะ
น้องชิน น้องชินครับ น้องชินขยับมานั่งเล่นในร่มนี้แล้วลูกแล้ว เตชิน เตชิน เนี่ยตรงนี้มีร่มลูก เนี่ย ตรงก้อนหินใหญ่ๆเนี่ยมีร่มลูก เนี่ยข้างหลังหนูเนี่ย เนี่ยตรงเนี่ยตรงเนี้ย เข้าไปในร่มเด้อ โอ้ รถขนดินมาแล้วครับ โอ้โห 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 ฮะ ตรงก้อนหินน่ะ เอาไปเทตรงก้อนหินเด้อ อย่ามาเทในเสื่อลูก เทตรงก้อนหินนะครับ สนุกไหมครับ น้องชินสนุกไหม ชอบไหม ชอบมาทะเลไหม <laughs>